เสียสละมากจริงๆเลยนะคะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ะได้จัดเตรียมโรงพยาบาลสนามพร้อมกับการบริการตรวจคัดกรองช่วยเหลือและรับผู้ติดเชื้อเข้าสู่โรงพยาบาลค่ะ พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ะเข้าตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานค่ะที่จัดเตรียมพื้นที่ตรวจคัดกรองช่วยเหลือและรับผู้ติดเชื้อเข้าโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองซึ่งทางหน่วยนะคะได้มีการเตรียมการที่หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด โดยเร่งดำเนินการตามนโยบายของกองทัพบกค่ะโดยเฉพาะการปรับการบริหารจัดการโรงพยาบาลค่ายทุกแห่งและโรงพยาบาลสนามเดิมที่เตรียมไว้ทั้งหมดให้เป็นโรงพยาบาลสนามกองทัพบกประจำพื้นที่หรือจังหวัดเลยนะคะรองรับการให้บริการผู้ป่วยติดเชื้อในจังหวัดอย่างเต็มรูปแบบโดยทำงานร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดในการรับและรักษาผู้ติดเชื้อเพื่อให้การบริการประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในแต่ละจังหวัดได้เต็มศักยภาพและทันต่อการแพร่ระบาดนั่นเองค่ะ